นอนสบาย โอ้อาชะ <laughs> ดูท่าเดียวกันนะท่าเดียวกันท่าเดียวกัน ท่าเดียวกันท่าเดียวกันดู อันนะ ดูนะดูนะ เขาต้องนอนท่าเดียวกันเขาต้องนอนท่าเดียวสังเกตท่าดูสังเกตท่า ชุบ <laughs> ดิกหางดิกหางอันนั้นนั่นน่ะน้องโชค น้องโชค จะเอ โอ้โหเรานี่มันสบายเกินไปไหม บรรยากาศบ้านแอนนี่เอง ตอนนี้กี่โมงแล้ว5 โมงกว่า อันนี้เป็นโรงเก็บรถแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบ เก็บของเก่า อะไรขายได้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> ค้าขายเนาะ ที่บ้านชอบค้าขาย นี่ ดูทองเราก้อนใหญ่มากเลยตรงโต๊ะเห็นไหม <laughs> เออ ก้อนใหญ่ๆเห็นปะล่ะ มีคนนั่งอยู่มีคนนั่งอยู่ อีแม่นี่เอง อีแม่นั่งอยู่อีแม่นั่งอยู่อีแม่นั่งอยู่อาจารย์จ๊ะ อะไรจ๊ะ ทำไมล่ะจ๊ะเราจะอ้อนอะไรจ๊ะ เราจะอ้อนอะไร อ้อนทำไม เจ้าจะเมียวอ่อนทำไมเจ้าจะเมียว เจ้าจะเมียวอ่อนทำไมจ๊ะ อะไรจ๊ะ บรรยากาศดีไหมบรรยากาศ เนี่ยค่ะบรรยากาศยามเย็น น้ำชาไปไหนลูก น้ำเองน้ำชาไปไหนลูก น้ำชาไปไหนในบ้านเหรอแล้วหนูกินอะไร ยำปลาหมึก
ไม่ใช่ยำกบ
ฮะ อ๋อยำกบโอ้กินกบเป็นด้วยเหรอ โอ้เหลือเชื่อนะเนี่ย สวยไหม มีต้น อะไรนะมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ เราต้องรอให้ลูกมันสีดำๆอย่างนี้ก่อนนะที่ถึงจะเอามาทำ เอากินสดก็ได้เอาไปต้มใส่น้ำตาลก็ได้ แต่ว่าเราต้องต้มคั้นก่อน เอาเม็ดออกเอา กากใครชอบกินกากก็ใช้ได้นะหรือถ้าไม่ชอบก็ ใช้แค่น้ำเราก็เอาไป เราก็บีบบีบเอาแต่ว่าถ้าเป็นกากมันจะดีกว่าเยอะ เนี่ยค่ะ ต้นเนี้ยแบบใหญ่มาก เราทำไว้เป็นซุ้มเลยทำเป็นซุ้มมีโต๊ะนั่ง เอาไว้แบบนั่งนั่งดิ้งอะไรอย่างเงี้ยแบบบรรยากาศก็โอเคนะ <laughs> บรรยากาศก็จะดีๆหน่อย ชุบ กำลังวิดน้ำเข้าบ่ออยู่แหละ ช่วงนี้ จับปลาไปแล้ว ค่ะก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่างจะขึ้นไลฟ์อยู่ เดี๋ยวบ้านแอนนี่จะเป็นประมาณนี้ บ้านอบอุ่นอบอุ่นเสียงดังตลอดเห็นไหมล่ะ <laughs> รู้ยังทำไมนี่ถึงดัง นี่แหละเป็นอย่างนี้แหละ เสียงดังตลอด ชุบจะเอทำไมจ้า ทำไมอยู่คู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 โอ้ยขาคือก็ใหญ่หมดแล้วเรานะกินเก่ง โอเคโอเคกำลังจะ เอาข้าวไปให้น้องหมา นี่ข้าวน้องหมาข้าวน้องหมา โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวค่อย เจอกันใหม่ บ๊ายบาย